สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้พี่ยามอยู่กับวันนี้
ครับสวัสดีครับผมเจครับผมก็อยู่ชากพงครับ
ครับ
มาทำสวนที่บ้านครับ
ครับนะก็เรื่องที่พี่ยามกับเจจะมาคุยกันวันนี้นะครับก็เรื่องแรกเป็นเรื่องสำคัญมากก็คือ ชาวสวนเนี่ยลืมไปว่าการสร้างผลผลิตแล้วเนี่ย
ครับ
เราทำได้2วิธีก็คือการปรับปรุงระบบน้ำ
ครับ
กับการให้ปุ๋ยก็คือก็มีงานวิจัยแหละว่าเวลาที่เราปรับปรุงระบบน้ำดีๆเนี่ย
ครับ
มันให้ผลผลิตที่ดีกว่า
ใช่ครับ
แต่บ้านเราเนี่ยบังเอิญเราไปเชื่อว่าเฮ้ยมันต้องใส่ปุ๋ยต้องอะไรเยอะๆเนี่ยมันก็ทำให้ได้ผลผลิต
ใช่
บางทีปีที่ผ่านมานะเราเจอเลยว่าคนที่เน้นเรื่องระบบปุ๋ยแต่ไม่ไปใส่น้ำไม่เพิ่มน้ำนะมีปัญหาเรื่องการออกดอกมากเลยนะ
ครับ ใช่ครับ
ครับแล้ววันนี้เรามาเป็นสวนที่อายุต้นเนี่ยดูสักประมาณเนี่ยดูแล้วทรงอยู่ประมาณ
ครับ
น่าจะ20 ปีเนาะ
ครับ 20 ปี
15 ถึง 20 ปีสิ่งที่เกิดขึ้นกับเกษตรกรยุคก่อนก็คือว่าเวลาเขาปลูกนะปลูกไปตายไปบางสวนเนี่ยพอมันตายปุ๊บเขาก็เอาสวนไปให้คนอื่นเช่า
ครับ
พอคนที่มาเช่าทำก็จะใช้หลักการเดียวกันคือ ปลูกแล้วก็รดน้ำใส่ปุ๋ยแต่ว่าเขาไม่ได้เน้นว่ามันต้องบำรุงอย่างสม่ำเสมอ
ใช่ครับ
สุดท้ายทำไปก็โทรมไปวันนี้มาที่สวนเจเนี่ยเราก็จะมาพูดกันว่าการที่เกษตรกรจะเพิ่มผลผลิตเนี่ย
ใช่ครับ
มันไม่ใช่เรื่องปุ๋ยอย่างเดียวนะ
ใช่ครับ
มันเรื่องระบบน้ำสำคัญมาก
ระบบน้ำระบบน้ำก็สำคัญ สำคัญใช่ครับ
โดยเฉพาะในสภาพอากาศที่แปรปรวน
ใช่ครับอะสภาพอากาศงี้ด้วยเรื่องโหอากาศร้อนด้วยอะไรเงี้ยครับผมว่าสำคัญมาก
ครับ ครับ ครับคราวนี้อยากให้เล่าภาพแรก ก่อนที่เจจะมาเริ่มฟื้นฟูสวนนี้สภาพต้นอะไรเป็นไงบ้าง
อ๋อก็คือสวนเนี้ยจะเป็นสวนที่พ่อปล่อยให้เช่าครับ
ครับ
คือแต่ก่อนเนี่ยสภาพสวนเนี่ยจะเป็นป่าที่เห็นอยู่เนี่ย ต้นสูงๆมันคือมันหนีขึ้นหาแสงครับต้นทุเรียนจะเป็นอย่างนั้น
ครับ ครับ
แต่ทีเนี้ยพอเรามาปุ๊บเราก็ ต้นไม้ด้านข้างเนี่ยเราก็ตัดออกพยายาม clearing ให้มันโล่งครับพื้นที่มันโปร่งเพราะว่าทุเรียนจะชอบอากาศโปร่งแสงเข้าถึงครับ
ครับ ครับ
ก็ปีที่แล้วผมก็เคลียร์สวน
ครับ
แล้วก็ปีนี้ก็ได้เริ่มทำจริงจัง
ครับ ปีที่แล้วเคลียร์สวนเนี่ยไปได้ข้อมูลว่าปีแล้วตัดทุเรียนได้กี่โล
แต่คือครับ ประมาณ
200 กว่าโล300 กว่าโลเห็นว่างั้น
ถ้าเป็นหมอนประมาณนั้นครับแต่ถ้ารวมกับชะนีก็ประมาณตันนิดๆครับประมาณตันนึงซึ่งตอนแรกเราก็ไม่รู้หรอกว่าผลผลิตอ่ะมันจะเยอะจะมากจะน้อยเพราะว่าเราก็มาทำปีแรกนะครับแต่คือจากที่คุยกับพี่ที่ทำสวนหลายคนเขาบอกโอ้ยน้อยมากเลย
ประมาณนั้นใช่ไหม ประมาณตันหนึ่ง ครับผม ครับ ครับ
จนเราก็ ก็เริ่มศึกษาหาข้อมูลในการทำสวนด้วยครับ
ครับ เอางี้ทุเรียนที่ตอนนี้ที่มันมีลูกเนี่ยมันมีหมดกี่ต้น
ที่มีลูกทั้งหมดนะครับคร่าวๆประมาณ50-60ต้นนะ
การที่เราไม่ได้ผลผลิตเนี่ยหนึ่งก็คืออย่างที่เจว่าการบริหารจัดการต้น
ใช่ครับ
เรายังไม่ได้
ใช่
ต้นไม่สมบูรณ์มันก็ไม่ออกลูก
ใช่ครับ ใช่
หรือออกมาต้นหนึ่ง 4-5 ลูก
ครับ
เป็นแบบนั้นไหม
มีครับบางต้นนี่ออกสองลูกเองก็แต่คือแบบโหผมก็ดูนะตอนแรกก็ไม่รู้นะ
ครับ ครับ
เรื่องใบเรื่องสภาพใบคือใบมันละเอียดมากครับก็เลยบอกเราก็หาวิธี ศึกษานะว่าจะทำยังไงฟื้นต้นยังไงครับผม
ครับ ต้องเข้าใจว่าต้นไม้อ่ะจริงๆอ่ะถ้าดินดีนะ
ครับ
มันจะทำให้เขาสร้างชุดใบได้ง่าย
ใช่ครับ
แล้วก็พอใบสมบูรณ์มันออกดอกง่าย
ครับ
ครับผมและหลังจากนั้นนะ
ใช่ ปีนี้ผมอาจารย์สั้นมาแนะนำให้แล้วก็ ลองใช้ ผลิตภัณฑ์แบบทั่วไปนะหาได้ตามร้านแล้วก็มาเจอด้วยปุ๋ยปลาเทราด้วย
ครับอ๋อปุ๋ยปลาเท้าใช้สูตรอะไรบ้างปลาเท้าอะ
ก็ใช้ปุ๋ยปลาเทราด้วย 933ครับแล้วก็842
933ช่วงตอนตัดกิ่งบำรุงนี่ทำ
อ่าครับ
933เลยใช่ปะ
ใช่ครับ933 ด้วย
อ๋อครับโหดูดินมีไส้เดือนด้วยโหดูดินโอ้โหไส้เดือนเต็มเลยดูดินค่อนข้างจะร่วนซุยนะ แล้วก็นอกจากดินร่วนซุยเนี่ยเราเจอว่ามันมีความชื้นอยู่ตลอดเลยนะ
ครับ
เดี๋ยวเล่าตั้งแต่ตอนทำชุดใบเลยทำชุดใบของน้องเจใช่ไหม
อ๋อทำชุดใบผมใช้19 49ครับ
ทั้งดินหรือทั้ง
ทางดินครับ
19 4
19
19
ครับแล้วก็ฉีดพ่นพวกจุลธาตุ
ทั้งใบ
ใช่ทางใบครับ
ครับมีการตัดแต่งกิ่งทรงพุ่ม
ตอนนั้นผมยังไม่ได้ทำครับมีแต่งยอดไปบ้างครับจากปีที่แล้วก็แต่งยอดไปบ้างแล้วก็ใส่ปุ๋ยตามที่อาจารย์สั้นแนะนำครับ
ครับ ครับ แล้วมาเริ่มใช้933ตอนช่วงไหน
933เนี่ยผมจะใส่ในช่วงที่เป็นไข่นกกระทา
ตอนช่วงทำใบ1ใบ2มีใช้พวก NC เคมีเข้าไปด้วยปะ
ใช่
ใช้เคมีอย่างเดียวใช่ปะ
ใช่ครับ
อ๋อถ้าเกิด
949
นี้คำแนะนำในฤดูกาลหน้าก็คือเนี่ยตอนนี้ถ้าเปิดพี่แนะนำนะตอนนี้ที่พี่ทำเองเหมือนกันก็คือ
ครับ
ลูกพี่ขนาดนี้พี่ก็เริ่ม933เริ่มลงแล้ว
อ่าใช่
เพราะว่าเราต้องการให้ระบบรากเขาแข็งแรง
ต้องใช่ครับต้อง
ก็คือเนี่ยตัวรากมันจะต้องมาดีก่อนตัวรากก็มาดีปุ๊บมันก็สามารถจะดูดน้ำดูดอาหารได้
ครับ ใช่ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวพอเรา ตัดลูกปุ๊บแล้วเราก็จะต้องฟื้นฟูต้นใช่ปะ
อ่าใช่ครับ
มันก็ต้องมีการตัดแต่งกิ่งอะไรเงี้ยถ้าเกิดเป็นขนาดนี้ทรงพุ่มขนาดนี้พี่ก็ประมาณสักถ้าเกิดเป็น933พี่จะใช้ประมาณสัก2
ใช่
โลครึ่งอะไรเงี้ย
2 โลครับ2 โล
ของเจใช้มาเท่าไหร่
โลครึ่งประมาณนี้ครับ
อ๋อได้ครับโลครึ่ง
ก็เพราะว่าแต่ถ้าต้นใหญ่ผมจะใส่ประมาณ2โลครับ
ครับ
ต้นประมาณเนี้ยต้นไซส์เนี้ยผมก็ประมาณโลหนึ่ง
แล้วก็พอช่วงที่มันเบ่งลูกขยายพูนี่ใช้สูตรอะไรครับ
842 ปลาเท้า
8 42ความถี่ในการใช้
ประมาณ ถ้าใส่ทุก10 วันผมจะใส่ประมาณครึ่งโล
โอเค
ครับ
ใกล้ๆเคียงกับพี่เลย
ครับครับ
ก็คือพี่เคยสงสัยว่าเฮ้ยเวลาเราใส่ปุ๋ยเนี่ยมันต้องไปใส่ปุ๋ยหามปุ๋ยที่เขาใช้กันไหมอะไรเงี้ย
อืม
แต่ปรากฏว่าถ้าเราใส่ตามนั้นน่ะแล้วบางคนก็มีการพ่นลูกกันนะ
ครับ อ่าใช่ครับ
แต่ประเด็นเราคือว่าเนี่ยสูงขนาดนี้แล้ว
แต่บางทีก็ฉีดไม่ถึงบ้างครับ
ครับ ประเด็นที่น่าสนใจ เราจะดูดินกันอีกสักพักนึงเลยล่ะประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่าในเรื่องของดินเนี่ยพี่ดูว่ามันมีความชื้นตลอดเลยรดน้ำไปเมื่อไหร่ครับเนี่ย
เมื่อวานครับ
รดน้ำด้วยหัว Fin8เนี่ย ใช้เวลาในการรดเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ ผมใช้อยู่ประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งครับ
2 ชั่วโมงครึ่งเหรอ
เฉลี่ยประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งใช่ครับ
2 ชั่วโมงครึ่งมัน
อันนี้ถ้าต้นใหญ่ผมจะใส่4 หัวครับถ้าต้นเล็กก็จะเป็นก็ตกประมาณ600
4หัว
750
แต่อันนี้พี่รู้สึกเองนะว่าผ่านมาวันหนึ่งแล้วมันยังมีความชื้นค่อนข้างจะ
เยอะ
เยอะไปหน่อยนึงอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
ก็แนะนำเดี๋ยวถ้าโป้งมาเดี๋ยว
ต้องปรับลดเวลา
พี่จะพูดถึงลดเวลาแล้วก็อาจจะใช้พวก tensiometer เข้ามาช่วยด้วยก็จะดีเหมือนกัน
ใช่ใช่ ครับ
เพราะว่ามันจะช่วยเราประหยัดน้ำไปดีแต่ ตัวระบบของ Fin8 ที่มาติดตั้งเนี่ยเริ่มติดตั้งมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะ
เมื่อช่วงทำลูกเนี่ยครับ
อ๋อเหรอ
เริ่มต้นฤดูกาลเนี่ยครับของผมอะออกล่า
ปีนี้ออกล่า
ผมเพิ่งใช้ปีนี้เอง
เฮ้ยคำว่าออกล่าของเจหมายถึงว่า
ออกช้าออกช้าครับ
ดอกออกช้าเฮ้ยแต่พี่ว่าพฤศจิกาก็ไม่ช้านะ
ใช่ ก็
เจว่าช้า
ช้าครับ
ครับครับในความคิดพี่อ่ะ
<laughs> ผมก็เลยว่าเอ้ยลองไปเจอกับพี่หลุยอะต้นเรื่องจริงๆอะไปเจอพี่หลุยที่ตราดก็ไปคุยกับเขาเรื่องระบบน้ำนี่แหละเพราะว่าผมอะชอบแบบเอ้ยหัวน้ำก็สวยด้วยอะไรด้วยนะก็เลยคุยกับพี่หลุยว่าดียังไงอะไรยังไงคือผมไปเก็ตคำหนึ่งเลยว่าความชื้นสัมผัสอะคำเนี้ยมันทำให้ผมกลับมานั่งคิดเลยนะแบบเฮ้ยความชื้นสัมผัสซึ่งเราขาดอะไรไปหรือเปล่าสวนเราอะอย่างบางทีเราเปิดน้ำแค่20นาทีครึ่งชั่วโมงเราปิดแล้วมันก็เลยกลายเป็นว่าความชื้นสัมผัสมันช่วยให้เหมือนเราเดินเข้ามาในสวนแล้วเรารู้สึกเย็นสบายอะไรเงี้ยต้นไม้มันต้องการอย่างนั้นไหม
มาแล้ว ครับ ครับ
เพราะว่าในสภาพอากาศร้อนอย่างเงี้ยครับมันก็เลยทำให้ผมตัดสินใจเปลี่ยนเลย แล้วเปลี่ยนแล้วมันได้ดอกจากที่ไม่ได้
จากเดิมใช้หัวอะไรอยู่
จากเดิมใช้หัวผมใช้ หัวใหญ่ก่อน 600 แล้วก็
หัวใหญ่เป็นหัวสแตนเลสหรือเป็นหัวโรเตอร์ไอ้พลาส
พลาสติกครับ
ติกใช่ไหมทีนี้ปัญหาของหัวแรก
ครับ
ที่ใช้เป็นหัวใหญ่เนี่ยคือดูแล้วความชื้นสัมผัสไม่ได้
โอ้ไม่ได้เลยครับ ไม่
แล้วก็
ได้เลย
ลดครั้งหนึ่งครึ่งชั่วโมง
ใช่ครับ
และลักษณะ
10 20 นาทีเนี่ยก็ไอ้นี่ครับเจิงครับเจิง
น้ำเจิงไหม น้ำจะเต็มเลยใช่ไหม
เลยใช่ครับ
ครับ
จะเจิงเลยแต่เทคนิคผมลองมาเปลี่ยนของหัวใหญ่นะครับอย่างเงี้ยครับประตู เปิดทีละ5 นาที10 นาทีปิดไปเปิดตรงนู้นกลับมาเปิดใหม่มันก็จะซึมค่อยๆซึมแต่คือทำงานมันเหนื่อยครับคือเราก็เลยแบบยอมเปลี่ยนเลยดีกว่าครับ
เปลี่ยนทั้งสวนเลย
เปลี่ยนทั้งสวนเลยครับ
คราวนี้วิธีการเปลี่ยนเนี่ยตอนนั้นที่เริ่มต้นในการเปลี่ยนเนี่ยเริ่มจากจุดไหนเวลาวางแผนการเปลี่ยนเนี่ยเราต้องทำยังไงก่อนให้ทาง FCC เข้ามาดูก่อนว่าปั๊มเราเป็นยังไงท่อเป็นยังไงแล้วก็จะใช้หัวยังไงหรือว่าซื้อหัวมาใส่เองเลย
อ๋อ ไม่ ซื้อหัวมาใส่เลยครับคือดิบๆเลยแบบพี่หลุยแนะนำอยากให้ระบบมันดี
เอางั้นเลยเหรอ ครับ
ต้องมีกองตัวหนึ่งพี่หลุยจะบอกต้องมีกองเพิ่มกองเข้าไป
ครับ
เพื่ออย่างน้อยพวกเศษอุดตันอะไรเงี้ยเพราะมันเป็นหัวที่เล็กนะครับผมก็เพิ่มกองตัวหนึ่ง
แล้วก็เปลี่ยนเลย
ครับเปลี่ยนเลย
แล้ววงน้ำอะไรมันใช้ได้ปะ
ได้ครับตอนแรกมาคิดเห็นที่มีทำคลิปออกมาอีกคลิปหนึ่งครับที่บอกว่าแรงดันต้องได้ประมาณ 1.2 ขึ้นไปหรือ
ครับ ใช่
1.5 อะไรเงี้ย
2
ผมก็เพิ่มปั๊มอีกตัวหนึ่ง
1.5 ถึง 2 เพิ่มปั๊มใช่ปะ
ครับ
ครับเฮ้ยอันนี้พี่ถามหน่อยดิทำไม สูงจากพื้นประมาณแค่30
คือตรงเนี้ยมันจะอยู่ใกล้ๆบริเวณใกล้ๆเคียงกันหมดผมก็เลยจะให้มันลงแค่นี้ครับเพราะว่ามันก็ได้รับจากตรงอื่นด้วย
ครับ อ๋อ โอเค ครับ
ต้นนี้มันไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่ครับผมก็เลยปล่อยมันไม่ออกลูกให้ผม <laughs> ใช่ครับ
ไม่ อ๋อ ไม่ออกลูกให้ใช่ป่ะ โอ้ยแต่ว่าต้นนู้นนี่
ครับ
หมอนทองใช่ไหมเนอะ
อันนี้ใครมาก็จะบอกหมอนทองแต่คือไม่ใช่ครับ
มันคือ
มันเป็น ชะนีหมอนครับ
เหรอ มันหมายถึงว่ามันเอาเกสรมาผสมกันเหรอ
มันเหมือนเนี่ยใครมาก็บอกมันเป็นชะนีหมอนคือ
เออ พี่มองไกลๆพี่ว่ามันเป็นหมอนทองนั่นแหละ
ครับ
โอ้ครับ
ชะนีหนามหมอนครับต้นเนี้ยครับ
โอ้เหรอ มันเป็นไงมันอยู่ใกล้ต้นชะนีหรือมันอยู่ใกล้ต้นหมอนทองหรือว่ามันไปเอาจากไหนมา
มันเป็นพันธุ์ของมันเลย
แต่จริงๆมันคือชะนีเหรอ
ชะนีครับ
โอ้นี่ อย่างต้นนี้นี่โอ้โหหลายลูกนะเนี่ย
ครับ
ครับ
จริงๆก็แต่งออกไปเยอะ
แต่งออกเยอะใช่ไหม
เยอะครับแต่งต้นนี้แต่งออกเยอะ
ครับ พอดีเมื่อกี้เรามาดูหัวน้ำ
ครับ
ที่ใช้ตอนนี้เนี่ย ก็คือ วาง ไม่ได้ขยับท่อเลยมีท่อตรงไหนเอาขึ้นอย่างนั้น
ครับ ใช่ครับ
มีขยับท่อปะ
ไม่มีครับมีท่อตรงไหนก็ขึ้นตรงนั้น เสียบอย่างเงี้ยครับจริงๆผมไปเห็นที่สวนที่วังจันทร์นะที่ปั๊มเขาทำสูงอ่ะผมก็มีแบบเฮ้ยซื้อมาเปลี่ยนทำมั่งค่อยๆทำไปเรื่อยอะไรเงี้ยครับมันน่าจะดีกว่า
อ่า ครับ ครับ อ๋อครับ
เรื่องวงน้ำที่กว้างกว่าอีก
อืม ครับ
ครับ
อีกจุดหนึ่งที่พี่ชอบนะไม่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้าหรือใช้บางช่วง
ครับไม่ใช่ไม่เคยใช้ครับให้ตัดหญ้า
มีใช้บางช่วงไหม เราถือว่าเป็นการสนับสนุนท้องถิ่นเนาะ
ครับ ครับครับครับใช่ครับ
ก็มีเมื่อกี้เข้ามาเจอคนตัดหญ้าไปเลยเขาก็ปรากฏว่าตึกเขาตัดประจำเลยใช่ไหม
ครับ ใช่ครับตัดประจำครับ
คือ ตัดถูกใจหรือว่าไง
ตัดดีครับเพราะตัดดีด้วย
ตัดดีอะ การสร้างงานในท้องถิ่นเนาะ
ครับใช่
รู้สึกบางทีเราคิดว่าเฮ้ยเราฉีดยาฆ่าหญ้ามัน
ครับ
ครั้งเดียวจบแต่จริงๆแล้วเรากำลังทำลายหน้าดินนะ
อ่าครับ
นี่ดูอย่างดินเนี้ยพี่ว่าเนี่ยมันเก็บความชื้นได้ค่อนข้างดีมากเลยเนี่ยเวลาใส่ปุ๋ยนี่บางทีก็หว่านลงมานี้เลยนะ
ครับ ครับหว่านอย่างนี้เลยครับ
ต้นนี้นี่ลูกตั้งแต่ปลายกิ่งยันโคนกิ่งเลยนะ
ครับ
มีทุเรียนพวงด้วย
ครับ
มีปัดดอกแม่สูงๆเนี่ย
ต้นนี้ไม่ได้ปัดเลยครับ
เวลาขึ้นโยงใครโยงให้เนี่ย
ก็มีน้องๆมาช่วยครับบางทีผมก็จ้างเขา
นะ คราวนี้เนี่ยพอเปลี่ยนเป็นระบบน้ำแบบเนี้ย
ครับ
สังเกตไหมว่าในสวนมีความชุ่มชื้นมากขึ้นไหม
โอ้สังเกตเลยครับเดินเข้ามาด้วยอะไรด้วยแล้วปกติผมจะมีไอตัววัดความชื้นสัมผัส
ครับ ปกติเวลาที่การรดน้ำเนี่ยจะใช้ วัดก่อนหรือว่าวัดทีหลังหรือว่าใช้การจัดการ
ก็วัดก่อนด้วยครับ
ครับ
วัดก่อนแล้วก็พอรดน้ำเสร็จเราก็มาวัดอีกทีหนึ่งเราก็ดูว่าอุณหภูมิลดไหมความชื้นลดไหมจนเรา
จับมันได้
จับได้
จับได้แล้ว
ใช่ครับ
ตอนนี้เริ่มจับได้แล้วสิ่งที่จับได้คือควรจะลดตอนไหนหรือว่าลดแล้วความชื้นเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับ ควรลดตอนไหนด้วยครับแล้วก็เรื่องในเรื่องสภาพอากาศเนี่ยคือถ้าเราเดินเข้ามาปุ๊บ
ครับ
จากตอนแรกที่มันเฮ้ยเรารู้สึกมันแห้งๆนะเราต้องลดแล้วพอเราลดแล้วเรารู้สึกแบบเฮ้ยชุ่มชื่นอากาศดีอะไรเงี้ย
อันนี้แสดงว่า อยากพิสูจน์ด้วยว่ามันหัวน้ำเปลี่ยนแล้วมันช่วยได้หรือไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับ
ก็คือไม่ได้แบบเดินไปหาเขามาออกแบบให้ผมใหม่งั้นคือ
ครับ
เรามีของอยู่แล้วเรามาลองเปลี่ยนดูเลย
พี่หลุยไม่เคยมาสวนผมเลยนะ
จริงเหรอ
จริงครับ
ถึงนับถึงวันนี้เลยป่ะ
นับถึงวันนี้ครับเนี่ยวันนี้วันแรกที่พี่หลุยมาแต่คือจะคุยกันจะโทรคุยกันพี่ผมอย่างนี้ต้องใช้อย่างนี้คือมัน
โอ้ ครับ
เหมือนเป็นว่าคือเราก็ซื้อหัวน้ำมาใส่ครับแต่ ถ้าเป็นชาวสวนนะอย่างผมนะแบบง่ายๆเลยสวนเล็กๆไม่ได้เลย
อ่า ครับ ครับ
ก็เพิ่มกรองน้ำเนี่ยครับเดี๋ยวลองไปดูก็ได้
เดี๋ยวเราลงไปดูกัน ครับ